มาแล้วเด้อพี่น้อง ทวงทำนองเพลงบ้านเฮา
แล้วเธอ ไม่ต้องมาทำเนียนแล้วก็หยุดหลอกลวงโลกได้ละ
อาจารย์คะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ทุกๆคนคะ เชิญดูรูปนี้นะคะ ดูให้ชัดๆนะคะ ดูค่ะเชิญดู ฝั่งนี้เห็นไหมคะดูค่ะ แล้วก็พวกเธอด้วย ดูซะ แล้วอธิบายมาว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง นักศึกษาของเรามีภาพแบบนี้ออกมาได้ยังไง อาจารย์คะ ดูนะคะ แล้วก็ คิดไหมคะว่านักศึกษาของเราเนี่ย ทำไมถึงมีความประพฤติไม่เหมาะสมแบบนี้ โดยเฉพาะ หัวหน้าชมรม ศิลป์อีสาน
อาจารย์คะ
เพลงพิน คณะกรรมการนักศึกษาล่ารายชื่อนักศึกษา เพื่อลงมติ ถอดเธอออกจากชมรม
ใจเย็นนะ ใจเย็นได้ยังไง นางแก่ อาจารย์คะ เพลงเป็นคนร่วมก่อตั้งชมรมศิลป์อีสานขึ้นนะคะ เพลงรักชมรมของเรามาก โปงลางคือชีวิตของเพลงอะ มันไม่ยุติธรรมนะคะ ไม่ยุติธรรมอะ
อย่ามาอ้างเรื่องชมรมหรือเรื่องอนุรักษ์อะไรแบบนั้นมันบังหน้าหน่อยเลย เธอน่ะนะหยุดตบตาหรือหลอกลวงคนได้แล้ว เพลงพินเธอน่ะประพฤติตนไม่เหมาะสม ใช่ไหมคะใช่ไหมคะทุกคนใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
เอาละครับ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 
อาจารย์ช่วยเพลงด้วยสิคะ
เพลงพิน ตามอาจารย์มา
เพลง ใจเย็นนะ
แอปเปิ้ล
อาจารย์คะ เพลงต้องออกจากชมรมศิลป์อีสานจริงๆหรอคะ
อาจารย์ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจในเรื่องนี้ แต่เป็นมติของคณะกรรมการนักศึกษาที่ล่ารายชื่อนักศึกษาเพื่อถอดถอนเธอออกจากชมรม และมีผลบังคับใช้ในทันที
อาจารย์คะ แต่ เพลงไม่ใช่คนแบบที่พวกเขากล่าวหานะคะ เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเป็นอุบัติเหตุอะ เพลงไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นนะคะอาจารย์
เพลงพิน อาจารย์รู้ แต่คนที่ไม่รู้จักเพลงอ่ะเขาไม่คิดอย่างนั้นหรอก เขาคิดแต่ว่า หัวหน้าชมรมศิลป์อีสานเนี่ยที่มีหน้าที่สืบสานและพัฒนาวัฒนธรรมไทยเนี่ย ประพฤติตัวไม่เหมาะสม อาจารย์ อยากจะให้เธอยุติปัญหานี้ซะ โดยการยอมพวกเขาซะ
เพลงต้องยอม ทั้งที่เพลงไม่ผิดหรอกค่ะอาจารย์
มันจะมีผลดีกับเธอนะเพลงพิน อย่างน้อยที่สุด ก็จะไม่มีใครมาหาเรื่องเธอได้อีก
อาจารย์ครับ ผมอยากจะขอให้อาจารย์ยื่นเรื่องคัดค้าน แล้วผมจะอธิบายความจริงกับทุกๆคนเองนะครับ เรื่องนี้เพลงพินไม่ใช่คนผิดนะครับ
แบบที่คุณจูบเพลงลงหนังสือพิมพ์อะ ทุกคนก็เห็นกันหมดแล้วอะ เพลงไม่เคยทำตัวเสียหาย แล้วต่อไปเนี่ย คนเขาก็คิดว่าเพลงหน้าด้านไปหมดแล้ว พ่อเพลง แม่เพลงอะ คนที่เขารู้จักเพลง เขาจะคิดกับเพลงยังไงอะ
เพลงพิน คือผมไม่รู้ว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
คุณทำลายชีวิตเพลงอะ
เพลงพิน เพลงพิน
เพลงถูกไล่ออกจากชมรมอะ เพลงไม่เหลือความฝันอะไรอีกแล้ว
เพลง เพลงไม่คิดมากนะ ยังไงเพลงจะมีพวกเราเสมอนะ
เพลง เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเพลงเองนะ เพลงต้องทำใจดีๆไว้นะ
ขนาดอาจารย์ยังช่วยเพลงไม่ได้ พวกเราจะช่วยเพลงได้ยังไงอะ
มันต้องมีทางสิเพลง มันต้องมีทาง
เพลงพิน ฉันจะทำให้เธอกลับเข้าชมรมให้ได้ ฉันสัญญา
คุณเลิกพูดคำว่าสัญญาสักที เพราะว่าคุณไม่เคยทำตามสัญญาได้สักอย่าง เพลงไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก
เพลง
เพลงพินฟังฉันก่อน
คุณศาสตร์ คุณก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับอย่าให้ผมต้องสอนเลย เพลงก็พูดชัดเจนแล้วนี่ครับ
สวัสดีครับคุณระดิษฐ์ จะมาตรวจสอบบัญชีเหรอครับ
ครับว่าจะมาดูการผลิตหน่อยนะฮะ ได้ข่าวว่าศาสตร์เขาลงทุนไปเยอะนี่
เชิญครับเชิญตามสบายเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ธุรกิจใหม่ของศาสตร์กำลังมาแรง ผมอยากให้คุณทำลายมันซะ
ไม่แต่ ลำพังผมคนเดียวนี่จะทำอะไรได้ครับ
โอ้ยไม่ยากหรอก งานนี้มันต้องการคนใน คนในคนนั้นก็ต้องเป็นคุณ
เนี่ยเหรอครับ สิ่งที่จะทำลายธุรกิจของศาสตร์ มันคืออะไรครับ
กรดเกลือ หยดลงในน้ำดื่ม ไม่ตายก็เจ็บหนักมีอยู่แค่สองอย่าง พรุ่งนี้ผมจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบโรงงาน หวังว่าคุณคงรู้นะว่าจะต้องทำอะไรก่อนหน้านั้น และหวังว่าคงจะไม่พลาด
พี่ระดิษ อ๋อ นี่พี่เข้ามาทำอะไรที่โรงงานครับ
<laughs> พอดี ผมผ่านมาแถวนี้นะครับ
อ๋อ
ก็เลยแวะมาดูธุรกิจใหม่ของวรรณวิจักรหน่อย
ครับ
อ๋อแล้วนี่คุณปราดมาควบคุมเองเลยเหรอครับเนี่ย
ก็มาดูบ้างครับ ทำแทนพี่ชายหน่อยอ่ะ พอดีว่าช่วงนี้แกว้าวุ่นปัญหาเรื่องหัวใจซะด้วยครับ พี่นี่ ตามสบายเลยนะครับ พอดีว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบคุณภาพสินค้า เดี๋ยวผมออกไปต้อนรับเขาก่อนนะ ตามสบายพี่
ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ
และตอนนี้มีคำสั่งมาแล้วนะครับ ว่าทางบริษัทต้องระงับการจำหน่ายแล้วก็ยุติการผลิตทั้งหมดยังไม่มีกำหนดนะครับ
ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องแอบถ้าแซ่บก็ออก